เมื่อมาบวชแล้วเป็นนักบวชที่ดีไม่ได้ ค้นไม่พบในการบวชยังทำให้เสียในการบวชพระพุทธเจ้าท่านว่าเปรียบเหมือนด้นฟืนเผาผีกลางป่าช้า ทั้งหัวสองข้างไฟไหม้ ทางกลางเปื้อนคูด จับทางหัวไฟไหม้มือ จับทางกลางมีแต่อุจจาระเจ้าสิจับบันได เป็นบุคคลที่พลาดประโยชน์อย่างใหญ่หลวงทั้งเป็นฆราวาสก็ไม่มีประโยชน์มาบวชก็มีโทษ ว่าถ้าถ้าเป็นเช่นนั้น นักบวชจะต้องมาสำนึกว่าอยู่ในบ้านเนี่ยทำประโยชน์อะไรไม่ได้แต่พอบวชมาเนี่ยค้นให้พบความสุขชนิดนี้ความสุขโดยชอบธรรม ภาษาบาลีว่า สมาธิภาวนาภาวีตาพหุลีกตาทิฏฐธรรมิกะสุขาวิหารายะสังวัตติ สมาธิภาวนา